การดำเนินโครงการนะคะ ขั้นที่ หนึ่ง Empathy สมาชิกภายในกลุ่มได้นำเสนอปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่ตัวเองได้พบเจอในแต่ละวัน โดยมีปัญหาทั้งหมด สี่ ปัญหาค่ะ ได้แก่ ปัญหาได้ดูแลตัวเองที่ไม่ดีมากพอนะคะ และปัญหาพักผ่อนไม่เพียงพอ ปัญหาสุขภาพจากการที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้า และปัญหาการลืมสัมภาระที่จำเป็นในแต่ละวันค่ะ ขั้นที่ สอง define problem ค่ะ ถามความคิดเห็นของสมาชิกทุกคนในกลุ่มนะคะ จึงได้เลือกปัญหาที่ใหญ่ที่สุด และควรจะปรับปรุงแก้ไขมากที่สุดค่ะ และเมื่อแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ ปัญหาอื่นๆก็จะน้อยลงเช่นกันค่ะ
ขั้นที่ สาม Ideate สมาชิกทุกคนในกลุ่มได้เลือกปัญหา การดูแลตัวเองไม่ดี พร้อมทั้งได้เสนอแนวทางการแก้ปัญหาของตนเอง ขั้นที่ สี่ Prototype หลังจากที่ทุกคนในกลุ่มได้เสนอแนวทางการแก้ปัญหาในแบบของตนเองมาแล้ว ทำให้มีการเลือกแนวทางเหล่านั้นมาปรับใช้ เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ
Test สมาชิกทุกคนในกลุ่มได้ปฏิบัติตามแนวทางเหล่านั้น จดบันทึกผลลัพธ์ที่ได้และสังเกตความเปลี่ยนแปลง ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ วันที่เริ่มดำเนินโครงการ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่สิ้นสุดการดำเนินโครงการ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปัญหาและอุปสรรคสำหรับปัญหาและอุปสรรคของพวกเรานะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อ ได้แก่ข้อที่ หนึ่ง เนื่องจากระบบการเรียนการสอนเป็นระบบของออนไลน์ทำให้ยากที่จะสื่อสาร ในบางครั้งเนี่ยก็เกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงกันค่ะ ข้อที่ สอง ระยะเวลาในการดำเนินโครงการเนี่ยสั้นเกินไปทำให้อาจจะไม่เห็นผลที่ชัดเจนและแม่นยำมากพอค่ะ ข้อที่ สาม ปัญหาเกี่ยวกับการเลือกหัวข้อ เนื่องจากหัวข้อที่พวกเราเลือกมาเนี่ยมีความหมายที่กว้างเกินไปค่ะ และข้อที่ สี่ ต่อเนื่องจากปัญหาในข้อที่แล้วทำให้เกิดความล่าช้าในการเลือกหัวข้อค่ะ
วิธีการแก้ไขปัญหา หนึ่ง เปลี่ยนจากการปรึกษาเรื่องงานกันแบบออนไลน์ เป็นการปรึกษาโดยการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบตัวต่อตัว และร่วมกันช่วยเสนอแนวคิด สอง เนื่องจากผลลัพธ์ที่ออกมายังไม่มีความชัดเจนมากนัก ควรมีเวลาในการดำเนินงานเฉลี่ย สอง เดือนขึ้นไป เพื่อจะทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมามีความชัดเจนและแม่นยำมากขึ้น สาม การมีหัวข้อที่มีความหมายกว้างมากเกินไป ควรตั้งหัวข้อที่มีความหมายแคบและรัดกุม สี่ หากแก้ไขหัวข้อตามด้านบนที่กล่าวมาข้างต้น จะทำให้มีการเลือกหัวข้อได้เร็วมากยิ่งขึ้น
จากการปรึกษากับสมาชิกภายในกลุ่มเกี่ยวกับการ test prototype ได้ผลสรุปดังนี้ค่ะ สมาชิกทุกคนได้มีการปรับวิธีการดูแลตัวเองในแบบต่างๆ ให้ดีมากยิ่งขึ้น และได้มีการให้คะแนนของวิธีการแก้ปัญหานั้นๆ โดยทั้งหมดเต็ม ห้า คะแนน ซึ่งถ้าให้ ห้า คะแนน คือคะแนนที่มากที่สุด และ หนึ่ง คะแนนคือคะแนนที่น้อยที่สุดค่ะ หลังจากสมาชิกในกลุ่มได้นำแนวทางการแก้ไขปัญหานั้นๆ มาปรับใช้ในการดูแลตัวเองแล้ว มีใจความสำคัญดังนี้ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง การเตรียมสิ่งที่ต้องใช้ในวันรุ่งขึ้นให้เรียบร้อย วันไหนที่ได้เตรียมสิ่งของเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนกลางคืน จะทำให้เช้าวันต่อมามีเวลาที่จะแต่งหน้าทำผมได้อย่างสบายใจมากขึ้น และมีเวลาพักผ่อนที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น ข้อที่สอง การรับประทานอาหารในตอนเช้า การรับประทานอาหารในช่วงเช้า เป็นสิ่งที่ทำให้สมองและร่างกายมีพลังงานในการเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ข้อ สาม นะคะ การทำการบ้านก่อนถึงเวลากำหนดส่ง การทำการบ้านก่อนถึงเวลากำหนดส่งเนี่ยจะทำให้ไม่กระวนกระวายตอนใกล้ถึงกำหนดส่งค่ะ หรือการแจ้งเตือนว่าถึงกำหนดส่งทำให้สามารถนำเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปดูแลตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ส่วนข้อ สี่ นะคะ การพักผ่อนอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมงค่ะ วันไหนที่ได้นอนครบ แปด ชั่วโมงจะทำให้ตื่นมาอย่างสดชื่นและสามารถดำเนินสิ่งต่างๆ ที่ต้องทำในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ไม่ติดขัดค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำโครงการเชื่อมโยงกับการพัฒนาแบบองค์รวมในด้านจิตใจ เมื่อเราจัดการเวลาและทำตามโครงการตามขั้นตอนต่างๆ จะมีผลลัพธ์ไปในทางบวก ขั้นที่หนึ่งคือ การเตรียมสิ่งที่ต้องใช้ในวันรุ่งขึ้นให้เรียบร้อย เราจะมีเวลาที่เหลือทำกิจวัตรอย่างอื่น ต่อยอดไปในข้อที่สองคือ การรับประทานอาหารในตอนเช้า เราจะมีความตื่นตัวและมีแรงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ และข้อที่สามคือการทำการบ้านก่อนเวลากำหนดส่ง เมื่อทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จก็จะไม่มีปัญหากลุ้มใจกังวลใจในการทำงาน ข้อที่สี่คือ การพักผ่อนอย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากเรานอนครบแปดชั่วโมงจะทำให้แรงมีแรงและสามารถทำทุกอย่างในสี่ข้อได้อย่างเต็มที่ และเมื่อครบทุกข้อจากการทดลองพบว่าจิตใจของทุกคนดีขึ้นด้วยการที่ไม่มีปัญหาให้กังวล
Wisdom ผลลัพธ์ของการทำโครงการ เผยให้เห็นว่าเมื่อสมาชิกได้ปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆ ส่งผลให้แต่ละคนเป็นคนมีเหตุมีผล และความเข้าใจในตนเองมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยต่างๆ เช่น การรับประทานอาหารเช้า และการพักผ่อนที่เพียงพอ ทำให้กลไกในสมองทำงานได้ดียิ่งขึ้น เป็นคนที่เข้าใจในตนเอง เนื่องจากสมองเปิดใช้งานได้เต็มที่ มีเวลาคิดวิเคราะห์กับตัวเอง หรือจะเป็นการเตรียมสิ่งของสำหรับวันถัดไป และการทำการบ้านก่อนถึงเวลากำหนดส่ง ที่เป็นเหมือนการฝึกของสมองอย่างหนึ่ง ทำให้เป็นคนมีระเบียบมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นล้วนแต่เป็นการพัฒนาสมอง ทำให้มีสติปัญญาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
Behavior หรือพฤติกรรม การที่เราได้มาทำโครงการนี้ทำให้เพื่อนๆในกลุ่มได้รู้จักการสังเกตพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้น และได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆ ไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ เช่น การที่เราเลือกที่จะเตรียมของที่ต้องใช้ในวันรุ่งขึ้นในตอนกลางคืน ทำให้ตอนเช้าเราตื่นมาเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ